เซอร์นิตินหรือโพลิตินเนี่ยนะครับคืออะไรเซอร์นิตินครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับโดยโรงงานกามิเน็ก LLC นะครับที่มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 50 ประเทศนั่นเองและประเทศไทยคือหนึ่งในนั้นครับเขาทำจากอณูละอองเกสรดอกไม้ครับซึ่งโรงงานกามิเน็ก LLC เองเนี่ยเขามีพื้นที่เพาะปลูกซึ่งเป็นออร์แกนิกล้วนๆนะครับเป็นหลายพันเอเคอร์เลยซึ่งมีพื้นที่จำนวนมากๆเลยนะครับในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวแล้วเอามาทำการสกัดในรูปแบบเย็นและกลายออกมาเป็นผงและอัดเม็ดหรือแคปซูลออกมาจำหน่ายทั่วโลกนั่นเองหลายๆคนก็เลยมีคำถามว่าเอ้าแล้วมันเกสรดอกไม้กินแพ้ไหมโรงงานกามิเน็ก LLC มีการสกัดที่พิเศษครับปัจจุบันนี้ทำให้การแพ้ในคนที่ได้ใช้ไปเนี่ยไม่มีเลยครับเป็น 0% ในการแพ้แปลว่าเราสามารถทานได้ต่อให้คนแพ้เกสรดอกไม้อะไรก็ทานได้นะจริงๆสาเหตุที่แพ้เนี่ยมันเกิดจาก พวกแบคทีเรียพวกเชื้อราที่เกาะอยู่ตามเปลือกเกสรดอกไม้นั่นแหละสาเหตุที่ทำให้คนแพ้แต่นี่เขามีการสกัดออกไปเรียบร้อยนะครับทำให้ท่านสบายใจได้เลยต่อมาครับว่าแล้วทำไมมันช่วยดูแลคนที่มีปัญหาโรคต่างๆได้เอาเป็นมะเร็งก็กินได้คนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นไตทำไมมันสารพัดครอบจักรวาลจริงๆมันไม่ได้ครอบจักรวาลนะครับเราทำความเข้าใจเป็นเรื่องๆอย่างนี้ก่อนนะครับวันนี้ถามก่อนสาเหตุแรกที่ท่านป่วยเนี่ย เกิดจากร่างกายของท่านนะครับมันมีหลายปัจจัยปัจจัยแรกร่างกายท่านได้รับสารอาหารไม่เพียงพอถูกไม่ถูกครับ พอได้สารอาหารไม่เพียงพอสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวท่านคือเซลล์ในระบบต่างๆมันก็ค่อยๆเสื่อมไปซึ่งปกติเซลล์เราก็เกิดทุกวันตายทุกวันเกิดทุกวันตายทุกวันอยู่แล้วแต่วันนี้ในเมื่อเซลล์มันไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอเหมือนเราอะไม่มีแรงอะท่านจะไปทำงานไหวไหมไม่ไหวเซลล์ในร่างกายเราก็เหมือนกันครับมันไม่ได้สารอาหารในจุดนั้นๆสิ่งที่เรากินไปทุกวันนี้นะฮะเป็นอาหารที่ผิดธรรมชาติเป็นอาหารที่ไม่ได้เน้นกินเนื้อมากกว่าพืชกินอาหารยุโรปเยอะมากไปอาหารที่มีไขมันสูงทำให้ไขมันเกาะตามลำไส้ทำให้การดูดซึม ในร่างกายเราแทบไม่ดีเลยเวลากินอะไรเข้าไปมันถึงได้สารอาหารไม่พอไง มันทำให้เกิดโรคต่างๆไง นะครับไอ้นี่คือรู้ที่มาของสาเหตุของการเกิดโรคกันก่อนหรือปัจจัยอื่นมลภาวะที่เราได้รับนะหรืออาหารที่เป็นสารเร่งนะฮะต่างๆที่ถูกใส่อยู่ในพวกกลุ่มพวกเนื้อต่างๆที่เรากินกันทุกวันนี้เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้ออะไรต่างๆนะครับนี่คือปัจจัยที่ทำให้เราป่วยทั้งสิ้น นะมลภาวะรอบตัวด้วยแต่วันนี้ครับเจ้าเซอร์นิตินเนี่ยเป็นสารอาหารระดับ micronutrient แปลว่าอะไรฮะเป็นสารอาหารที่ร่างกายมีสภาวะเหมาะสมในการที่จะดูดซึมเข้าไปใช้ได้และในเซอร์นิตินมีสารอาหารที่เขาทดสอบทางเคมีนะครับแล้วมีสารอาหารมากถึง300กว่าชนิดไม่ว่าจะเป็นวิตามิน นะครับแร่ธาตุนะครับกรดอะมิโนต่างๆรวมถึงเอนไซม์ที่จำเป็นหลากหลายชนิดเต็มไปหมดเลยนะที่อยู่ในนั้นในการทดสอบ นี่ฮะมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารนั่นเองวันนี้เมื่อเขาเป็นสารอาหารที่สามารถดูดซึมได้เกือบ 100% ร่างกายนำไปใช้ได้มากกว่า 90% ทำให้เห็นผลได้เร็วเมื่อเป็นสารอาหารระดับไมโครนิวเทรียนการดูดซึมประมาณครึ่งชั่วโมงครับร่างกายยังไม่ทันถึงกระเพาะร่างกายเริ่มดูดซึมสารอาหารไปใช้แล้วและจุดเด่นครับเซตินที่เป็นสูตรหรือโปรตีนที่สูตรในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขามีตัว carrier หรือตัวนำพาสารอาหารในแต่ละระบบไปใช้งานเมื่อเป็นท่านเสื่อมที่เข่ามันก็ไปเข่าท่านเสื่อมที่ไตมันก็ไปไตท่านไปที่หลอดเลือดก็ไปหลอดเลือดผิวหนังก็ไปผิวหนังทุกอย่างมีตัวนำพาสารอาหารไปใช้แล้วถามว่าแล้วเราต้องกินอะไรมันมีหลายกระปุกเยอะแยะมากมายตัวผลิตภัณฑ์ หลายคนก็งงแล้วมันจะกินอะไรทำไมมันเยอะจังมันไม่มีขวดเดียวแล้วกินแล้วมันหายเลยเหรอ ต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอาหารเสริมเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติในการรักษาโรคใดๆให้กับท่านแต่วันนี้ถ้าเรารู้ต้นเหตุของการเกิดโรคเมื่อร่างกายขาดสารอาหารร่างกายได้รับสารอาหารจากอาหารเสริมเข้าไปมันก็เลยทำให้โรคต่างๆที่มีในตัวท่านเซลล์มันแข็งแรงมันก็อยู่กับท่านไม่ได้วันนี้ให้เข้าใจก่อนว่าเจ้าตัวเซอร์ตินคืออะไรมันคือ อาหารที่เราต้องกินนั่นแหละนะครับจุดไคลแม็กซ์มันคือเรื่องนี้เลยแปลว่าเรากินไม่ต้องกลัวผลกระทบสารตกค้างใดๆนะครับพอท่านคงเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเจ้าเซอร์ตินหรือโปรตีนมันคืออะไรที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนำเข้าจากไหนมาตรฐานแน่นอนเขามีมาตรฐานเยอะแยะมากมายเป็น GMP GLP นะครับได้เป็นผลิตภัณฑ์รางวัลยอดเยี่ยมของอเมริกาด้วย